พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงโปรดการเล่นกีฬาเป็นอย่างมาก ซึ่งทรงเคยพระราชทานพระบรมราโชวาทในพิธีเปิดการแข่งขันกรีฑาประจำปี ณ กรีฑาสถานแห่งชาติ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2498 ความว่า การกีฬานั้นย่อมเป็นที่ทราบกันอยู่โดยทั่วไปแล้วว่า เป็นปัจจัยในการบริหารร่างกายให้แข็งแรง และฝึกอบรมจิตใจให้ผ่องแผ้วร่าเริง รู้จักแพ้และชนะไม่เอารัดเอาเปรียบกัน มีการให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างที่เรียกกันว่ามีน้ำใจเป็นนักกีฬา และกีฬาที่ทรงโปรดปรานมากก็คือกีฬาเรือใบ เคยทรงได้รับเหรียญทองในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติด้วย จ่าเอกกายโพงาม นักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 4 ผู้ที่เคยถวายอารักขาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระราชวังไกลกังวล เล่าว่า ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดแล่นเรือใบมาก ถึงขนาดเคยแล่นเรือใบโอเค จากพระราชวังไกลกังวลหัวหิน ข้ามอ่าวไทยด้วยพระองค์เองพระองค์เดียว โดยใช้เวลา 17 ชั่วโมงเต็ม กว่าจะแล่นเรือมาถึงหาดเตยงาม อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และในการแล่นเรือใบในครั้งนั้นเองทำให้จ่าเอกกายได้เห็นเรื่องอัศจรรย์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่แสดงให้เห็นถึงพระบารมีของพระองค์
พื้นเพดั้งเดิมของลุง เป็นคนจังหวัดขอนแก่น เข้ามารับราชการเป็นทหารเรือปีทร2502 ขก6ที่ลุงได้มีโอกาสได้ไปถวายรักขาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นั้นก็เพราะว่าลุงเคยรับราชการอยู่หน่วยทำลายใต้น้ำหรือเขาเรียกมนุกบ ขณะนั้นมีกำลังพลเพียงแค่33นาย ปัจจุบันนี้หน่วยมนุกบ แปรสภาพเป็น ศูนย์สงครามพิเศษทางเรือมีกำลังพลประมาณ500นาย
ค่ะแล้วในตอนนั้นเนี่ยที่ถวายการอารักขาถวายที่ไหนแล้วก็ยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2508 ถึง 2515 15 ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแปรพระราชฐานไปที่พระราชวังไกลกังวลหัวหิน ผมก็ได้มีโอกาสไปถวายอารักขาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทุกครั้งที่พระองค์แปรพระราชฐานไปประทับแรมที่ พระราชวังไกลกังวลหัวหิน พระองค์จะไปทรงซ้อมเรือใบ ที่หน้าพระราชวังตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 6 โมงเย็นหรือเกือบทุ่มทุก วันครับนี่แหละครับกีฬาทรงโปรดของพระองค์ก็คือ พระองค์ทรงโปรด เรือใบเป็นอันดับหนึ่งเพราะ พระองค์ต่อเรือใบด้วยพระองค์เองนะฮะบางวันก็จะนัดพระสหายไป ซ้อมที่ อ่างเก็บน้ำจืด ใน พระราชวังไกลกังวลฮะเหตุการณ์ในวันนั้นนะฮะ จำได้ว่าเป็นวันที่ 19 เมษายน 2509 พระองค์ได้ทรงใบจากพระราชวังไกลกังวลหัวหิน มาที่อ่าวเตยงาม นาวิกโยธินที่สัตหีบซึ่งระยะทาง จากพระราชวังไกลกังวลหัวหินมาถึงสัตหีบประมาณ 110 กิโลเมตร ในเช้าตรู่ของวันที่ 9 นั้นนะหลังจากที่มีการ ให้สัญญาณ เรือใบออกจาก หาด ที่หน้าพระราชวัง พระองค์จะทรงใบฉีกมาลำเดียวที่ทางซ้ายเพราะเป็นวิธีการของ นักแล่นใบที่จะต้องหาประโยชน์จาก ทิศทางลมให้ได้มากที่สุดในขณะที่เรือลำอื่นเขาจะตามเรือนำ ซึ่งในวันนั้นก็แปลกมากเพราะว่า ลมในแทบจะไม่มีเลยพระองค์จะทรงใบออกมาทางซ้าย จะทำให้ ใบของพระองค์เนี่ย กินลมและก็วิ่งได้เร็วมาก ในวันนั้นหลังจากพระองค์ทรงใบมาได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็จะมีฝูงปลาโลมาประมาณ 9-10 ตัว ว่ายคู่กับ เรือพระที่นั่งมาซึ่งลุงก็ไม่แปลกใจเพราะว่าในทะเล มันก็ย่อมจะมีปลาโลมาเป็นปกติใช่ไหม พอส่งใบมาได้ประมาณเกือบเที่ยงวันก็จะมีฝูงปลาฝูงที่สอง ประมาณ ก็เยอะพอสมควรฮะแต่ฝูงนี้อาการแปลกประหลาดมากเขาพยายามที่จะกระโดดและก็ว่ายตามเรือพระที่นั่งมา แล้วมีคู่หนึ่งแปลกมาก เขาพยายามที่จะร้องวีดแล้วก็ดำหายไปใต้ท้องเรือพระที่นั่งเหมือนกับว่าเขาจะพูดแล้วก็จะขนลุกเหมือนกับว่าเขาจะ ส่งสัญญาณให้พวกที่อยู่ในอ่าวไทย มารับเสด็จหรือมาตามถวายอารักขาเนี่ยฮะ พอช่วงตกช่วงบ่ายซึ่งวันนั้นก็แปลกมาก ลมนี่ทะเลนี่เรียบ เป็นหน้ากลองเลยลมนี่แทบจะไม่มีแล้วพระองค์เรือพระองค์ก็ตรงเตงเตง แต่ฝูงปลาโลมาฝูงสุดท้ายเนี่ยโอ้โหมันมหัศจรรย์มากหนู ลุงเห็นแล้วโอ้โหยังขนลุกตายเข้ามาอะไรกันมืดฟ้ามัวดินถึงขนาดนั้น เหมือนกับเขานัดกันมารับเสด็จแล้วก็ตามมาถวายรักขาโอ้โหมันมา บางตัวที่มาอยู่ไกลๆที่ยังมาไม่ถึงเขาพยายามที่จะ ว่ายข้ามไอ้ข้ามคลื่นหลังจากที่จะพระองค์ทรงใบมาถึงหลังเกาะครามก็จะมืดแล้วเนี่ย ก็ยังสังเกตได้ยังมีฝูงปลาโลมาบางตัวบางฝูงนะฮะก็ยังพยายามที่จะ ว่ายตาม ถวายอารักขามาถึง อ่าวนะฮะถึงอ่าวสัตหีบนะฮะ นี่แหละฮะเป็นสิ่งที่ลุงประหลาดใจยังน้อมนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ว่าพระองค์ทำไม ด้วยพระบารมีของพระองค์ส่งถึงแม้แต่ เดรัจฉานก็ยังอุตส่าห์ที่จะเข้ามาถวายอารักขาและมาตามรับเสด็จได้ในอ่าวไทยในวันนั้นนะฮะ ก็ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ ประทับแรมที่ พระราชวังไกลของหัวหินนะลุงก็ได้มีโอกาสไปถวายอารักขา ทั้ง ตามถวายอารักขาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะฮะ ส่งน้ำและก็ ทูลกระหม่อม ทูลกระหม่อมน้อยพระเทพนะฮะก็ ส่งน้ำหน้าบริเวณพระราชวังลุงก็ได้มีโอกาสไปถวายอารักขา ก็มีอยู่ครั้งที่ว่า พระองค์ทูลกระหม่อมน้อยเนี่ย ส่งน้ำที่หน้าพระราชวัง และพระองค์ก็พยายามที่จะเดินเข้ามาหาลุงลุงก็ถอยหนีไปเลยพระองค์ก็เรียกมนุษย์กบมนุษย์กบ ลุงก็คิดว่าเอ๊ะเรียกทำไมก็ไปหาพระองค์ก็ แมสน้ำเข้าตาก็เลยรับ แมสจากพระองค์มาปรับสายยางให้ พอถวายพระองค์พระองค์ก็ลองแล้วก็ดำลงดูแล้วก็ใช้ได้แล้วก็ยกมือไหว้พระองค์ก็กลับไป และอีกครั้งหนึ่งก็คือตามที่ได้มีโอกาสได้ไป ถวาย อารักขาสมเด็จ สงน้ำหลังเกาะเต่า หลังจากสงน้ำไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเศษ สมเด็จก็ได้รับสั่งกับนางสนองพระโอษฐ์ ที่อยู่ด้านขวาเนี่ยฮะ ให้ลุงให้ผมเนี่ยไปสำรวจบริเวณ ชายเชิงเขาที่ว่าที่จะขึ้นได้หลังจากที่ลุงเข้าไปสำรวจแล้วปรากฏว่า เพลียงเนี่ยคมมาก ไม่มีโอกาสไม่มีทางที่จะเสด็จขึ้นได้เลยเพราะว่าเพลียงเนี่ยคมมากๆก็เลยว่ายกลับมาบอกนางสนองพระโอษฐ์สองท่านบอกว่าช่วยไปทูลสมเด็จทีเพราะว่า ตรงเนี้ยเสด็จขึ้นไม่ได้แน่นอนเพราะว่าเพลียงเนี่ยคมมาก แต่หลังจากที่ว่า พอบอกไปเท่านั้น พอจะแหงหน้าไปอีกทีพระองค์ว่ายมาถึงตัวแล้วก็ต้องรีบบอกพวกเราที่อยู่ด้านฝาเนี่ยที่ถวายอารักขาด้านฝาเนี่ยให้มาต่อตัวกันเป็นสะพาน มือซ้ายเกาะและมือขวาแล้วเกาะต่อตัวระหว่างที่คลื่นกับไอ้ชายเขาเนี่ยฮะเชิงเขาเนี่ย น้ำจะยอขึ้นยอลง เพียงใน ลูด ได้แผลกันทุกคนนะแม้แต่นางสนองพระโอษฐ์นางพระกำนันสองท่านนะก็ได้แผลเวอะหวะที่ตรงก้นนั่นแหละพอขึ้นไปข้างบนสมเด็จรับสั่งให้แพทย์หลวง ก็เอาทิงเจอราดโอ้โหพระได้ทิงเจอคุณด้วยมันแสบจะไม่มี ก็โดดนี่ก็ที่ว่าประทับใจที่สุดในวันนั้นก็คือพระองค์รับสั่งว่ากายและคุณนฤทธิ์ที่อย่าง พระองค์ท่านถวาย นาฬิกาที่สอด ให้ทุกท่านที่ว่าได้แผลในวันนั้นนะฮะก็รู้สึกประทับใจมากในวันนั้น ในวันที่2 มิถุนา 2511 พวกเราหลังจากที่ พระองค์จะเสด็จกลับพระองค์ก็ได้มีพระมหากรุณาธิคุณได้ทรงพระราชทานเหรียญราชรุจิให้แก่พวกเราที่ เป็นข้าราชการประทวนที่อยู่สังกัด หน่วยทำลายใต้น้ำและก็สลพประมาณเกือบ10 นาย เมื่อพระองค์ได้พระราชทานเหรียญราชรุจิเสร็จแล้ว พระองค์ได้มีกระแสรับสั่งกับพวกเราว่าการกระทำความดีนะไม่จำเป็นจะต้องทำต่อหน้านะลับหลังก็ทำได้ ให้ทุกคนหลังจากที่ กลับไปแล้วให้ทำความดีเหมือนกับที่ทำกับพระองค์ที่อยู่ในณที่นี้เพราะพวกเรา เป็น family เดียวกันโอ้โหพอพระองค์พูดถึงว่า family เดียวกัน ลุงผมก็ยังคิดว่า พระองค์เนี่ยมองพระสงฆ์นิกรที่อยู่ประเทศไทยเนี่ยเป็น family เดียวกัน ของพระองค์ ทุกๆสถานที่ที่พระองค์ได้ทรงมีเมตตาไป ทำโครงการ พระราชดำริต่างๆที่พระองค์ได้ทรงมีเมตตากับพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศไทยนะฮะ
ค่ะหลังจาก
คือ นี่แหละก็ลุงก็คิดว่า family ของพระองค์ก็คือพระสงฆ์นิกรทั่วประเทศไทยนะก็เป็น family เดียวกันของพระองค์จึงนึกถึง
ค่ะก็หลังจากที่คุณลุงได้ถวายการอารักขาไปแล้วก็ทราบว่าเราก็ออกมาแล้วก็มาทำงานปัจจุบันนี้คือทำงานเกี่ยวกับอะไร
คือตอนนี้ก็ทางธนาคารก็ยัง ให้ลุงทำงาน ในหน้าที่รักษา พนักงานรักษาความปลอดภัยนอกเครื่องแบบอยู่ธนาคารกรุงไทยสาขาระยองนี่แหละฮะโอเค นี่แหละฮะคือการทำความดีเราไม่จำเป็นจะต้องทำต่อหน้าเราทำได้ทั้ง ลับหลังและก็ต่อหน้าเพราะว่า แม้ว่าจะไม่มี ใครเห็นก็เทวดาฟ้าดินก็ยังมีโอกาสได้กับตัวเราเองว่าเราทำความดี เพื่อถวายเป็นพระราชพลีของ พระองค์นะฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะก่อนที่เราจะมาพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีนครระยองท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยค่ะเกี่ยวกับจ่าเอกกายโพงามนักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 4 นะคะที่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของปวงชนชาวไทยค่ะก่อนหน้าที่เราจะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพบรรยากาศพร้อมกับคำบรรยายนะคะที่ได้เกริ่นไปแล้วว่าจ่าเอกกายนั้นทำงานถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างไรบ้างตอนนี้ค่ะเราจะมาถามถึงความคิดเห็นของท่านนายกวรวิทย์สุภโชคชัยกันค่ะว่าท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับจ่าเอกกายโพงามนี้อย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ท่านนายกคะที่จ่าเอกกายโพงามเนี่ยได้มีโอกาสถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของปวงชนชาวไทยท่านนายกมีความคิดเห็นเกี่ยวกับจ่าเอกกายโพงามซึ่งเป็นนักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 4 นี้อย่างไรบ้างคะ
ครับ ความรู้สึกแล้วนะครับก็เฉพาะส่วนตัวนะครับกับผมกับใจกายเนี่ยก็รู้จักคุ้นเคยกันมานาน
ค่ะ
ครับผมถือว่าเป็น ก็เรียกว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงยิ่งเลยที่ได้มีโอกาสได้รับใช้แทบเบื้องพระยุคลบาทในหลวงรัชกาลที่ 9ครับ
ค่ะ แล้ว ในเรื่องที่จ่าเอกกายได้พบสิ่งมหัศจรรย์ค่ะในระหว่างที่ได้ทำงานถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ล่ะคะท่านนายก
คือเรื่องนี้ก็ได้เคยได้ถามท่านเหมือนกันท่านก็เล่าให้ฟังว่าตอนในหลวงทรงเรือใบเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่าน เหมือนเป็นหน่วยทำลายใต้น้ำคอยอารักขาท่านก็ตามเสด็จ
ค่ะ
ก็ท่านก็บอก มันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับที่ว่า
ค่ะ
ระหว่างในหลวงทรงเรือใบจากรู้สึกจะหัวหินนะครับมาที่สัตหีบเนี่ย ระหว่างทางทรงเรือใบเนี่ยมีปลาโลมาเนี่ยรู้สึกเป็นร้อยตัว
อืม
ว่ายตาม
ค่ะ
ตลอดทางนะไม่ใช่ว่ายแค่ช่วงเดียวนะครับ
ค่ะ
ว่ายตลอดทางมาส่งเหมือนเสด็จส่งอ่ะ
ค่ะ
เหมือน แม้แต่ ปลาที่อยู่ในทะเลเนี่ย ยังเสมือนว่ายังสำนึกในมหากรุณาธิคุณ
ค่ะ
ตามเสด็จส่งถึงสัตหีบ
ค่ะ
เนี่ยถือเป็นหน้า เรื่องน่าอัศจรรย์ใจน่าอัศจรรย์อย่างยิ่งนะครับ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นสรรพสัตว์ทุกสิ่งหรือว่าจะเป็นในส่วนไหนอย่างไรก็แล้วแต่ผู้ที่มีสำนึกได้แม้กระทั่งปลาโลมาหลายๆร้อยตัวยังตามเสด็จส่งท่านด้วยนะคะ
ใช่ ใช่นะ ใช่ ใช่ฮะ เนี่ย
ทีนี้ค่ะท่านนายกคะอยากจะให้ท่านนายกได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามรับชมรายการนายกพบประชาชนในเทปนี้ค่ะเพราะว่าอาจจะมีพี่น้องประชาชนหลายๆท่านนะคะที่มีความคิดเห็นว่าตนเองถึงแม้จะไม่ได้มีโอกาสถวายงานรับใช้ในหลวงรัชกาลที่
ครับ
9 แต่ตนเองนั้นก็ยังสามารถดำเนินชีวิตตามท่านได้
ใช่ครับคือเรื่องนี้นะครับ ท่านที่จะเหมือนจะเหมือนได้ไม่มีโอกาสได้ ก็จะสนองงาน
ค่ะ
แทบเบื้องพระยุคลบาทนะครับก็ ผมว่าเนี่ย ดำเนินตาม ในหลวงเราเนี่ย ที่ว่าไม่ว่าจะเป็นพระราชดำรัส พระราชดำริอะไรต่างๆของในหลวงเนี่ยดีมากๆเลยเอามาดำเนินให้เป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าเนี่ยคือเป็นการเขาเรียกว่า สนองเบื้องพระยุคลบาทแล้วอย่างเงี้ยทำดีเขาเรียกทำดีเพื่อพ่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ย ทำตามในหลวงนะครับแล้วประเทศไทยเนี่ยจะมีความ สมบูรณ์พูนสุขและจะมีแต่ความมั่นคงและมีแต่ความรักซึ่งกันและกัน
ค่ะ ถึงแม้ว่าพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยรัชกาลที่ 9 จะได้จากพวกเราไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่เราจะต้องยึดเหนี่ยวแล้วก็เจริญรอยตามพระราชดำรัสและก็พระราชดำริของท่านนะคะ นั่นก็คือความดีค่ะ ที่พวกเราทุกๆคนนั้นสามารถทำได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านนายกมากๆเลยค่ะ ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับยินดีครับ
จ่าเอกกายนักทำลายใต้น้ำรุ่นที่ 4 ผู้ที่ถวายอารักขาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 ที่พระราชวังไกลกังวล ปี 2511 และได้รับพระราชทานเหรียญราชรุจิ เหรียญอันเป็นที่รักของพระราชา จนกระทั่งในปี 2517 ได้ลาออกเข้าไปทำงานที่ธนาคารกรุงไทยจนถึงปัจจุบัน สิ่งที่จ่าเอกกายได้เห็นในวันนั้นเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่งในพระบารมีของพระองค์เพียงแค่ได้ถวายงานพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็ถือว่าเป็นบุญอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่ต้องจดจำไปตลอดชีวิต